นะคะ แล้วก็เป็นกัปตันทีมมวยสากลไทยในศึกโอลิมปิกครั้งนี้ ก็พูดถึงความพร้อมนะคะของทีมมวยสากลของเรานะคะ บอกว่า เอ่อ นักชกไทยของเราตอนนี้สี่คน นะคะ สี่คน ก็นักชกทุกคนเนี่ยปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศ แล้วก็เวลาญี่ปุ่นได้ หลังจากที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆนะ ลงซ้อมทุกวันภายในบริเวณหมู่บ้านนักกีฬา สภาพร่างกายนะคะ เข้าที่เข้าทางแล้วแหละ ก็มีความพร้อมทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ ภายในหมู่บ้านนักกีฬาทางเจ้าภาพญี่ปุ่นเขามีการคุมเข้มนะคะ คุมเข้ม จัดการกับมาตรการป้องกันโควิดได้ดีมาก ไม่น่ามีปัญหาใดๆ ทั้งนี้นะคะ ทางด้านผู้จัดการทีมนายสมชายพูลสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ก็ได้มาดูแลอย่างใกล้ชิด กำชับนักชกทุกคน ให้ชกในสไตล์ของระบบการให้คะแนนในศึกโอลิมปิกเกมครั้งนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังตามที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพบูลย์ศรีชัยสวัสดิ์นะคะ ซึ่งเป็น ไอ โอ ซี แต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในสี่ผู้ประเมินและก็สังเกตการณ์และการแนะนำเทคนิคการตัดสินผู้ตัดสินมวยโอลิมปิกได้แจ้งมา คือชกอย่างไรให้กรรมการเห็นและเป็นแต้ม และก็ป้องกันไม่ให้เสียแต้มคืน โดยในโอลิมปิกครั้งนี้ ระบบการให้คะแนนจะเน้นการออกหมัดชุดต่อเนื่องนะหมัดลำตัวที่มีแต้ม และการป้องกันตัวได้ดี เราก็มีความแข็งแรงด้วยนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยโดยเฉพาะนักชกนะคะ ด้านโค้ชเชยองซอก หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดไทยนะคะ ก็ เอ่อ เชื่อว่าการแข่งขันแบบไม่มีคนดูนี่แหละ ทำให้น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจไม่กดดัน แล้วก็มีลุ้นเหรียญทองประวัติศาสตร์ในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะคะ ก็โค้ชเชได้พูดถึงความพร้อมของสองนักกีฬาไทย ในโอลิมปิกเกมนะคะ ทั้งเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นนี้ และจูเนียร์รามณรงค์เสวตวิหารี ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย ฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นเป็นวันที่สามกว่าแล้วนะ นะ ก็บอกว่า ก็ซ้อมนะคะ ซ้อม เอ่อ เรื่องของการเตะนะคะ และเรื่องของเทคนิค นะคะ ที่จะใช้ในการแข่งขัน โดยเฉพาะเรื่องของเตะที่ศีรษะสามคะแนน ซึ่งในการฝึกซ้อมจะให้รามณรงค์วิ่งมากขึ้น เพราะยังมีน้ำหนักตัวเกิน โดยเสร็จจากการฝึกซ้อมก็มีน้ำหนักเกินมาอยู่หนึ่งกิโล ไม่มีปัญหานะคะ ในวันชั่งน้ำหนัก ส่วนพนิพักเองน้ำหนักตัวพอดีพอดีพิกัด สี่สิบเก้า กิโลกรัม ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วก็ไม่มีคนดู ไม่เสียงดัง ไม่กดดัน ถ้ามีคนดูจะตื่นเต้นโค้ชเชว่าอย่างนั้น ซึ่งถ้าไม่มีคนดู ก็จะส่งผลดีต่อทั้งสองคนในการลุ้นเหรียญทองประวัติศาสตร์ในโอลิมปิกเกมที่จะแข่งขันในวันเสาร์นี้นะคะ คุณผู้ฟัง ในขณะเดียวกันนะคะ คุณผู้ฟังมหกรรมโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นโตเกียวครั้งนี้เนี่ย แฟนกีฬาชาวไทยก็สามารถที่จะ ดูนะคะ ดูการถ่ายทอดสดผ่านทางไทย พี บี เอส เอ็น บี ที พี พี ที วี เจ เค เอ็น ช่องสิบแปด True for You จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะรวมทั้งเคเบิลทีวีช่อง T Sport ของเราด้วย แล้วก็รับชมการถ่ายทอดสดแบบครบทุกกีฬาในทุกคู่ แล้วก็ย้อนหลังผ่าน เอ ไอ เอส Play นะคะซึ่งวันก่อนก็มีการแถลงข่าวไป พิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกสเตเดียมนะคะที่กรุงโตเกียว ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง สาม ช่องประกอบไปด้วย U เอ่อ True for You นะคะคุณผู้ฟัง เอ่อ เอ็น บี ที แล้วก็ไทย พี บี เอส อ่าก็เริ่มที่จะส่งภาพมาให้เราดูกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนกระทั่งสิ้นสุดการ พิธีการในพิธีปิดนะในช่วงเปิดนะคะ คือ สามทุ่มด้วยกัน หลังจากนั้นในช่วงของการแข่งขันทัพนักกีฬาไทยก็จะมีการถ่ายทอดสด สลับสับเปลี่ยนกันนะคะผ่านทาง หก ช่องฟรีทีวีโดยวันแรกของการชิงชัย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่าน จี เอ็ม เอ็ม นะ จี เอ็ม เอ็ม เอ่อ ทีวี ช่อง ยี่สิบห้า แล้วก็ไทย พี บี เอส ในช่วงเช้า แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา จากนั้นในช่วงเย็นนะคะ เจ เค เอ็น ช่อง สิบแปด แล้วก็ไทย พี บี เอส จะ ยิงสด ในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ฟัง นั่นก็เป็น เป็นเรื่องของ เอ่อข่าวกีฬานะคะ โดยเฉพาะโอลิมปิกที่ใครๆหลายคนอยากจะติดตามแล้วก็คงจะได้ดูกันนะคะ เราไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจแต่ว่ายังอยู่ในแวดวงโอลิมปิกนี่แหละ นะคะ ไปดู ทางด้านของ เอ่อคบเพลิงนิดหนึ่งคบเพลิงโอลิมปิกนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้อำนวยการนะคะ องค์การอนามัยโลกค่ะ เขากล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับ ไอ โอ ซี นะคะว่าโลกกำลังล้มเหลวในการจัดการกับวัคซีน ส่วนไฟคบเพลิงโอลิมปิกเกมวิ่งผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด วันขอฟัง ดอกเตอร์ทิโรโดส นะทิโดรส อัธานอมนะคะกรีบีเยซุส ผู้อำนวยการ องค์การ อนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ในฐานะแขกผู้มีเกียรติในการประชุม ไอ โอ ซี ที่กรุงโตเกียวนะคะ บอกว่าโลกกำลังล้มเหลวนะ ในแง่ของการจัดการกับการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ก็ได้ตำหนิประเทศที่ร่ำรวยที่ไม่แบ่งปันวัคซีน กับประเทศที่ยากจน แทนที่จะนำไปใช้อย่างกว้างขวางเพื่อปราบปรามการแพร่ระบาดในทุกด้าน แต่วัคซีนที่ได้กระจุกตัวอยู่เพียงไม่กี่รายเท่านั้นเอง ด้านโทชิโร่นะคะมูโตะหัวหน้าของคณะกรรมการจัดการโตเกียวเกม ไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะมีการยกเลิก ในการแข่งขันโตเกียว ในท้าย หากกรณีที่โควิดเพิ่มขึ้นในเมืองหลวง ของญี่ปุ่นเพิ่มอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งจะเริ่มอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้ โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้เปิดเผยนะ บอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในหมู่บ้านนักกีฬาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะ เป็นผู้ติดเชื้อจากต่างชาติ รวมถึงมีการมีผู้เกี่ยวข้อง กับการแข่งขันติดเชื้อเพิ่มอีกแปดคน ซึ่งหนึ่งนั้นเป็นอาสาสมัคร หนึ่งในนั้นเป็นอาสาสมัครที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้นับตั้งแต่เริ่มนับตัวเลขตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม ถึงตัวเลขที่ติดเชื้อที่เกี่ยวข้องกับโตเกียวเกมนะคะ มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน ในก่อนหน้านี้ค่ะผู้ฟังสมาชิกในทีมยิมนาสติกของอเมริกานะคะ มีผลตรวจเป็นบวก รวมถึงทีมฟุตบอลชายแอฟริกาใต้ ที่ต้องกักตัวยกทีมถึง ยี่สิบเอ็ด คน ขณะที่ไฟคบเพลิงโอลิมปิกเกมเมื่อวานนี้ก็ เป็นวันที่ หนึ่งร้อยสิบแปด โดยได้วิ่งในสวนสาธารณะ ชูโอวอร์ดฮามาโช กรุงโตเกียวนะคะ ซึ่งมีผู้ถือคบเพลิง หนึ่งร้อยสิบแปด คน เข้าร่วมงานวิ่งคบเพลิงระยะสั้นนะคะ โดยให้ประชาชน ได้ชมงานนอกรั้วเท่านั้นนะคะ เนื่องจากเป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ สำหรับการวิ่งคบเพลิงใน วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นวันที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า มีกำหนดวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน ก็ทำให้เหลือเพียงแค่อีกสองวัน จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คือในพิธีเปิดนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่ ติดตาม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ของเราก็จะเกาะติดนะคะ เกาะติดเรื่องของโอลิมปิกเกมให้คุณผู้ฟังได้ติดตามได้ฟังกัน จะมีคุณเจ๋งทรงศักดิ์นะคะวรรณวิจิตร จะมีคุณนนท์นะคะ มีพี่อ้อยสายชน แล้วก็มีเต่าน้อยมาอัปเดตข่าวกีฬาต้นชั่วโมงให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันด้วยนะคะ รวมถึงจะมีฮอตไลน์สายด่วนจากญี่ปุ่นนะคะ มีผู้สื่อข่าวพิเศษของเราคือทีมงานของคุณทีมงานของเราเนี่ยแหละพี่บีแหลมสิงห์นะคะ จะมารายงานในช่วง นินทากีฬาโลกนะคะ ในช่วงเย็น แล้วก็ช่วงเช้าตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งใน Morning Talk ก็จะได้ฟังกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ Morning Talk ก็จะมาอัปเดตว่าเอ๊ะผลการแข่งขันหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ สำคัญสำคัญที่ญี่ปุ่นนะคะ คุณผู้ฟังก็คงจะได้ฟังกันรวมถึง อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน ถ้าหากว่านักกีฬาไทยมีเหรียญทอง นักกีฬาไทยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามเกี่ยวกับนักกีฬาไทยเราก็จะมีฮอตไลน์สายด่วนโอลิมปิกอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันตลอดเลยนะคะ เราไปดู ข่าวนี้นิดนึงนะ ไอ โอ ซี ค่ะ คุณฟังเขา ปรับคำขวัญใหม่ เขาเพิ่มคำว่า together ในคำขวัญโอลิมปิกเข้าไปด้วยนะคะ คือ ไอ โอ ซี ค่ะเขาปรับคำขวัญโอลิมปิกเกมใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ของโลกในยุคปัจจุบันในขณะเดียวกันได้รับรองสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติเป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติอีกด้วยนะคะ คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ได้จัดการประชุมใหญ่ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แบบ New Normal เลยนะคะที่โรงแรมโอกุระโตเกียวที่ญี่ปุ่นเมื่อค่ำวานนี้ซึ่งมีคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี Member ของไทยร่วมประชุมด้วยโดยมีโทมัสบาร์ค่ะประธาน ไอ โอ ซี เป็นประธานซึ่งที่ประชุมก็ได้ลงมตินะคะเห็นชอบกับการปรับคำขวัญนะคะ จากเดิม faster higher stronger นะคะโดยเพิ่มคำว่า together ต่อท้ายเข้าไปอีก ก็เป็น faster higher stronger และ together นะคะซึ่งก็หมายความว่าเร็วกว่าสูงกว่าแข็งแรงกว่าด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่มีความร่วมมือกันแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องต่างๆยังเป็นการสะท้อนแนวคิดสำคัญของโอลิมปิก ในเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันอีกด้วยนะคะในขณะเดียวกัน ไอ โอ ซี ค่ะคุณผู้ฟังที่ประชุมเขาก็รับรองสหพันธ์มวยไทยเป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติด้วยนะคะซึ่ง ที่ประชุมสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า อี เอฟ เอ นะก็เป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะเขาก็รับรองซึ่งก็ถือว่าเป็นการปูทางไปสู่การบรรจุแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมในอนาคตข้างหน้า ร่วมกับสหพันธ์เชียร์นานาชาติสหพันธ์แซมโบนานาชาติสหพันธ์ไอซ์ซ็อกเกอร์สปอร์ตนานาชาติ สมาคมองค์กรบ็อกซิ่งโลกและเวิลด์ลาครอส นี่คือเรื่องราวของโอลิมปิกเกมที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะยังมีเวลาอีกนิดนึงนะคะในเวลาอีกนิดนึงคุณผู้ฟังขอ อนุญาตไป ดูความเคลื่อนไหวของคนที่ถือธงชาติไทยกันสักนิดนึงนะคะล่าสุดนี่ มี การอัปเดตมาแล้วนะคะว่าใครจะถือธงชาติไทยเข้าสู่สนามในพิธีเปิดนะคะคุณธนาชัยประสิทธิ์นะคะหัวหน้านักกีฬาไทยก็ประกาศให้คุณแซมสเวเศรษฐาพรนักกีฬายิงเป้าบินวัยห้าสิบหกปีและน้องเอิญณภัสวรรณอย่างไพบูลย์นะคะนักยิงปืนเป็นผู้ถือธงชาติไทยเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมครั้งที่สามสิบสองอย่างเป็นทางการนะคะในช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยเป็นครั้งแรกนะที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า ไอ โอ ซี ปรับให้ทุกชาติมีนักกีฬาสองคนคือหญิงหนึ่งคน ชายหนึ่งคนทำหน้าที่ถือธงในพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความเสมอภาคและความเท่าเทียมกันทางเพศ หมดเวลาลงแล้วนะคะเกาะกระแสกีฬาไทยค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณวันนี้ต่อน้อยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เกาะกระแสกีฬาไทยกับกกทดำเนินรายการโดยทีมงาน FM เก้าสิบเก้า
สนับสนุนโดย